เปิดสองเบื้องหลังเค้กแต่งงานดาราสุดอลังการที่มีความหมายมากกว่าเค้ก พอได้ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจไม่น้อยที่นอกจากจะสวยงามอลังการแล้วก็ยังมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังที่มาจากเค้กเหล่านี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้เลย คู่ที่สองพีทกันตพรและแก้มบุ๋มผ่านไปเรียบร้อยแล้วกับงานฉลองวิวาห์ของทั้งคู่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นจากคู่บ่าวสาว ครอบครัวและแขกผู้ร่วมงานที่มาเป็นสักขีพยานการเริ่มต้นชีวิตของทั้งสองคน แถมงานฉลองมงคลสมรสก็หรูหราอลังการ สมมงสะใภ้หมื่นล้านจริงๆ รวมถึงสิ่งที่สะดุดตาภายในงาน ซึ่งนั่นก็คือเค้กของคู่บ่าวสาวที่ยิ่งใหญ่อลังการและก็ยังสวยงามมากอีกด้วย และหลังจากที่เริ่มต้นใช้สถานะสามีภรรยากันแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น ซึ่งพี่พีทก็ได้เล่าถึงที่มาของเค้กชิ้นนี้ ซึ่งแฟนคลับก็ได้มีการเข้าไปถามในไลฟ์สด โดยพี่พีทก็ได้เล่าว่าเป็นเค้กจากน้องสาวที่น้องเขาตั้งใจทำนานถึงสองเดือน ตอนที่พี่พีทกับแก้มบุ๋มจะแต่งงาน น้องบอกว่าไม่ต้องไปสั่งเค้กนะ น้องอยากจะทำให้ เพราะว่าน้องพี่พีทเป็นคนที่ชอบทำขนมมากๆ รวมถึงน้องเขาก็ไปเรียนจากกอร์ดองเบอร์ได้ใบเซอร์มาด้วย ซึ่งเค้กที่ทำออกมาก็จะทำให้ดูเป็นเจ้าหญิง ส่วนรายละเอียดอื่นๆ และเบื้องหลังพี่พีทบอกว่าจะอัพลงในวันอาทิตย์ และเบื้องหลังเค้กแต่งงานสีขาวสุดอลังการในธีมปราสาทที่มีการผสมผสานไอเดียการทำเค้กชิ้นนี้ พร้อมด้วยดอกไม้สีขาวที่ปั้นมาจากน้ำตาลฟองดองเกือบ ห้าพัน ดอก ที่แสดงเห็นถึงจินตนาการความละเอียดและความพิถีพิถันในการทำเค้กของน้องสาวแท้ๆของพี่พีทอย่างน้องปาที่รังสรรค์ร่วมกับทีมอาจารย์ผู้สอนอย่างเชฟโรส และการมีน้องสาวแท้ๆที่เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานนี้ให้กับพี่ชายก็ทำให้มันมีความหมายพิเศษมากยิ่งขึ้น แสดงออกเห็นถึงความรักว่าน้องปาอยากจะมอบเค้กนี้ให้กับพี่ชายของเธอให้เป็นของขวัญสำหรับในวันสำคัญของพี่ชายในวันแต่งงานนั่นเอง
เค้กเหรอครับ ก็จริงๆอ่ะน้องสาวอ่ะทำเค้กให้สองเดือนนะ ก็คือเขาตั้งใจทำมาก คือตอนที่เราบอกว่าเราจะแต่งงานนะน้องบอกว่าน้องจะไปทำให้เลย คือเขาบอกว่าเค้กอ่ะไม่ต้องสั่งเขาอยากทำให้คือน้องชอบทำขนมมากครับ แล้วก็ไปเรียนแบบ Cordon Bleu อะไรเงี้ยได้ใบ cert มาด้วยเรียนมาเป็นปีเลย ตอนที่จะแต่งงานเขาถามว่าอยากได้เค้กอะไร แล้วเค้กในงานอ่ะเขาเป็นคนเขาเป็นคนทำให้แม้กระทั่งไปปักดอกไม้คือเขามางานตั้งแต่น้องสาวนะครับเขามางานตั้งแต่บ่ายอ่ะเพื่อเขาไปปักดอกไม้เองจริงๆกับมือครับ ตั้งแต่แบบช่วงบ่ายๆเลย แล้วก็เขาอยากให้ธีมมันออกมาเป็นเหมือนเจ้าหญิง แล้วมันก็ออกมาเป็นเหมือนเจ้าหญิงเนาะมันน่ารักมากเลยอะตัวเค้ก
คู่ที่หนึ่งนาตาลีและฟลุคเกริกพล ที่จัดงานฉลองมงคลสมรสสุดอลังการที่ตกแต่งขึ้นอย่างสวยงามในธีมสีขาวออกแบบเป็นรูปทรงปราสาทราวกับพระราชวังในเทพนิยาย ตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวครีมมีรายละเอียดสุดประณีตรวมถึงเค้กที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการ ออกแบบเป็นทรงปราสาทสะดุดตา งานนี้ก็ทำเอาหลายคนเข้ามาชื่นชมว่างานแต่งงานและก็เค้กสวยงามอลังการมาก เป็นงานแต่งที่ perfect สมกับการรอคอยมากเลยจริงๆ แต่หารู้ไหมว่าเค้กชิ้นนี้มีความหมายมากกว่านั้น เพราะว่าทางนาตาลีได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังเรื่องราวความจริงกับเค้กในงานแต่งไว้ว่าเค้กชิ้นนี้มาจากฝีมือผู้ต้องขังในเรือนจำกลางระยอง จากฝีมือสิบผู้ต้องขังเรือนจำ ซึ่งเค้กดังกล่าวเป็นเค้กแต่งงานทรงปราสาทสูงเจ็ดชั้นอันหรูหราที่ปั้นจากน้ำตาล ประดับไปด้วยตัวอักษรสีทองย่อ เอ็น เค ซึ่งเป็นชื่อจริงของคู่บ่าวสาว และเบื้องลึกเบื้องหลังก็ได้มีการระบุว่าเค้กก้อนนี้มาจากฝีมือของผู้ต้องขังในเรือนจำกลางระยองที่ใช้เวลากว่า ยี่สิบ วันในการทำขึ้น โดยมีครูด้านเบเกอรี่จิตอาสาเป็นผู้เข้าไปฝึกสอน นอกจากนี้ทางร้านเค้กก็ได้เปิดเผยอีกมุมว่า ย้อนกลับไปในตอนช่วงโควิดระบาด ทางร้านได้รับโอกาสจากคุณฟุกและคุณนาตาลีให้ทำเค้กแต่งงานในครั้งนั้น ซึ่งในตอนนั้นก็ทำเค้กไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่เป็นเพราะโควิดกำลังระบาดเลยทำให้งานแต่งเลื่อนออกไป แต่ต่อมาในงานฉลองมงคลสมรสทางนาตาลีก็ได้กลับมาใช้บริการอีกครั้ง คุยเรื่องแบบใหม่ทำแบบเรียบร้อย แต่ทว่าก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เลยทำให้ไม่สามารถทำงานออกมาได้สมบูรณ์แบบ ทางร้านจึงได้เสนอไอเดียให้กับคุณนาตาลีที่อยากจะมอบโอกาสให้กับผู้ต้องขังกลางระยองได้ร่วมทำงานเค้กชิ้นนี้ได้หรือไม่ พร้อมกับเล่าถึงโครงการฝึกอาชีพคือคนดีสู่สังคม และก็ยังส่งภาพผลงานน้องๆให้คุณลีและคุณฟุกได้รับฟังเรื่องราว ให้โอกาสกับผู้ต้องขังได้ทำผลงานชิ้นนี้ ตลอดระยะเวลาการทำงานผู้ต้องขังทุกคนตั้งใจมากๆ หนึ่งวันสำคัญของทั้งสองจะต้องไม่มีอะไรผิดพลาด โดยโครงสร้างออกแบบขึ้นมาใหม่ให้เป็น masterpiece ทั้งหมดทำจากฟองดอง เค้กทั้งชิ้นคือน้ำตาลปั้น เป็นฝีมือของผู้ต้องขังกว่า สิบ ชีวิต ทำโครงสร้างและก็ปั้นดอกไม้ ใบไม้ มีเวลาตกแต่งชิ้นงานถึง สอง วัน ซึ่งก็มีการขนย้ายจากเรือนจำกลางระยอง โดยเจ้าหน้าที่พัสดี และก็ยังมีเชฟคนอื่นมาช่วย set up และก็ต้องขอขอบคุณคู่บ่าวสาวที่ให้โอกาสผู้ต้องขังไม่ได้มีความรังเกียจใดๆ ต่อชิ้นงานที่ทำมาจากในเรือนจำ และผลงานชิ้นนี้มันเป็นพลังใจเกินค่ามากๆสำหรับพวกเขาที่ได้รับโอกาสและได้รับการยอมรับที่จะกลับออกมาสู่โลกภายนอก สุดท้ายแล้วงานก็ออกมาสมบูรณ์แบบอย่างที่เห็น นอกจากนี้ทางนาตาลีก็พาบุกไปให้ดูให้เห็นทุกขั้นตอนสุดประณีตกว่าจะมาเป็นเค้กสุดอลังการที่ไปเซอร์ไพรส์เติมพลังใจให้กับผู้ต้องขังที่ร่วมกันทำเค้กในวันสำคัญของทั้งคู่ พร้อมกับเปิดเผยว่าขอบใจมากที่ทุกๆคนทำ เพราะว่าออกมาไม่ผิดหวังเลยจริงๆ สวยทุกจุดเลย ตั้งใจมาเพื่ออยากจะขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือ สัมผัสได้เลย สวยมากเลยจริงๆ ฝีมือระดับการประกวดได้เลย และก็ยังเป็นฝีมือคนไทยอีกด้วย ส่วนรายละเอียดก็เป๊ะมาก และมันก็ไม่ง่ายเลย เป็นไอเดียที่ดีมากที่ให้พวกเขาได้ฝึกวิชาชีพระหว่างอยู่ในเรือนจำ ได้ให้โอกาสพวกเขาเยอะๆเพื่อออกไป แล้วก็จะได้ต่อยอดได้